สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลไปด้วยกันว่าอาหารแต่ละอย่างนั้น จะเสี่ยงต่อการเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้อย่างไร แล้วในขณะเดียวกันเมื่อเกิดอาการอาหารเป็นพิษแล้วเนี่ยจะมีวิธีในการดูแลตัวเองแบบไหน นอกเหนือจากนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรไปกับหลักสูตร Super แอล บี เอ พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ หมายเลขที่ท่านเปิดใช้ถูกนำไปใช้
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละคำในแต่ละมื้อ ย่อมส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรากินอาหารหรือน้ำดื่มที่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคสารพิษหรือว่าสารเคมีเข้าไปเนี่ยแน่นอนละร่างกายของเราได้รับผลกระทบเป็นผลเสียแบบเต็มๆเลย วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาการอาหารเป็นพิษนะคะ โดยจะมาเจาะลึกดูในรายละเอียดหล่ะว่าอาหารแต่ละอย่างแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้อย่างไร แล้วถ้าเกิดเรามีอาการอาหารเป็นพิษแล้วอะค่ะ จะมีวิธีดูแลตัวเองแบบไหนเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาเป็นปกติให้ได้โดยเร็วที่สุด ลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันค่ะ
อาหารเป็นพิษเป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารหรือการดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรค อย่างเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส พยาธิ และสารพิษต่างๆ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้หญิงตั้งครรภ์ ทารก และเด็กเล็ก ผู้ที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และผู้ป่วยไข้ไทฟอยด์ผู้ที่ป่วยเป็นอาหารเป็นพิษอาจจะมีอาการและระดับความรุนแรงของอาการที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ตั้งแต่อาการที่ไม่รุนแรงอย่างท้องเสีย อาเจียน ไปจนถึงอาการที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิต จะขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อโรคที่ได้รับเข้าสู่ร่างกาย อายุ และสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วย โดยการปนเปื้อนเชื้อโรคหรือสารพิษต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษที่พบได้บ่อยก็มีดังนี้ หนึ่ง เนื้อสัตว์ที่ยังปรุงไม่สุกดี การรับประทานเนื้อสัตว์สุกๆดิบๆทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อเป็ด หรือเนื้อสัตว์อื่นๆ เป็นสาเหตุของโรคอาหารเป็นพิษที่พบได้บ่อย โดยการปนเปื้อนส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการเตรียมเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นการเตรียมเนื้อสัตว์อาจจะเลือกล้างเฉพาะบางจุดที่ปนเปื้อนเศษต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโรคไปสู่อาหารอื่นๆ และอุปกรณ์ทำความสะอาดอุปกรณ์ทำอาหารผ่านทางน้ำ ที่สำคัญควรจะปรุงเนื้อสัตว์ให้สุกดีก่อนจะรับประทานทุกครั้งตามคำแนะนำของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐ สอง ปลาและสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง ปลาบางชนิดเช่นปลาทูน่าหรือปลาแมคเคอเรลจะมีสารที่มีชื่อว่าฮิสติดีนอยู่มาก สารชนิดนี้จะถูกแบคทีเรียเปลี่ยนเป็นสารฮิสตามีน ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดอาการของอาหารเป็นพิษได้ ถ้าหากร่างกายมีปริมาณของสารชนิดนี้สูงเกินไปอีกทั้งถ้าหากไม่ได้ถูกแช่เย็นมาในอุณหภูมิที่เหมาะสม ปลาในกลุ่มนี้ยังอาจจะมีปริมาณแบคทีเรียที่มากขึ้น ซึ่งก็จะยิ่งส่งผลทำให้มีปริมาณสารฮิสตามีนในปลาเพิ่มสูงขึ้น ส่วนสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งอาจส่งผลให้ผู้ที่รับประทานได้รับเชื้อโรคหรือสารพิษได้หลายทาง เช่นอาจปนเปื้อนมากับแหล่งน้ำที่สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ อาจปนเปื้อนมาจากสาหร่ายบางชนิดที่สัตว์เหล่านี้กินเป็นอาหาร สาม ไข่ ถึงแม้ไข่จะเป็นอาหารที่ทุกคนคุ้นเคยและมักจะมีติดครัวอยู่เสมอ แต่เปลือกไข่ทั้งด้านในและด้านนอกถือเป็นบริเวณที่พบเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าซาโมเนลลาได้มาก เจ้าแบคทีเรียชนิดนี้ค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบได้บ่อย ซึ่งก็ส่งผลทำให้ใครหลายๆคนเกิดอาการอาหารเป็นพิษ เพราะฉะนั้นก่อนจะรับประทานไข่ทุกครั้ง ควรต้องปรุงไข่ให้สุกดีก่อน แล้วหลีกเลี่ยงการรับประทานไข่แบบดิบๆ หรือไข่ที่ไม่สุกดีค่ะ สี่ ผักและผลไม้สด ถึงแม้ผักและผลไม้จะอุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ผู้ที่รับประทานก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอาหารเป็นพิษได้ ถ้าเกิดไม่นำผักผลไม้ไปล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน เนื่องจากว่าผักและผลไม้ถือเป็นอาหารที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อได้หลายทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากน้ำที่ใช้รดดินที่ใช้ปลูก ไปจนถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ขณะเก็บเกี่ยว ห้า ผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ ถ้าหากไม่ได้ถูกนำไปฆ่าเชื้อก่อนบริโภค นมและผลิตภัณฑ์จากนม อย่างชีส ไอศกรีม และโยเกิร์ต ก็อาจจะเป็นแหล่งของเชื้อโรคที่ส่งผลทำให้ผู้รับประทานเกิดอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเลือกซื้อนมและผลิตภัณฑ์จากนม ควรต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อ อย่างการ Pasteurize Sterilize หรือ ยู เอช ที มาแล้วเสมอ โดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ เนื่องจากว่าเชื้อโรคที่มักพบในนมที่ยังไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ อาจจะส่งผลให้ทั้งคุณแม่และทารกเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ เช่นแท้ง ภาวะตายคลอด หรือการคลอดก่อนกำหนดค่ะ หก ข้าวถึงแม้ว่าข้าวจะเป็นอาหารที่เรารับประทานกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของอาหารเป็นพิษได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยถ้าหากไม่ได้นำข้าวสวยที่เหลือจากการรับประทานไปเก็บไว้ในตู้เย็น ข้าวนั้นก็อาจจะกลายเป็นแหล่งที่เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดอาหารเป็นพิษจากการรับประทานข้าวทุกครั้งที่รับประทานข้าวไม่หมด ควรจะนำข้าวที่เหลือไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วนำกลับมาอุ่นซ้ำอีกครั้งจนข้าวร้อนอย่างทั่วถึงก่อนที่จะนำมารับประทานค่ะนอกจากอาหารที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ ก็ยังมีอาหารใกล้ตัวของเราอีกหลายชนิดทีเดียว ที่มักจะพบการปนเปื้อนเชื้อต่างๆ และอาจจะนำไปสู่อาหารเป็นพิษได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นถั่วงอก ถั่วบางชนิด อาหารหมัก น้ำแข็งที่ไม่สะอาด หรืออาหารกระป๋องที่มีรอยบุบรั่ว เพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกซื้อและรับประทานอาหารทุกครั้ง ควรต้องมีการตรวจสอบคุณภาพและความสะอาดของอาหารและบรรจุภัณฑ์เพื่อความปลอดภัยในการบริโภคค่ะคราวนี้มาที่การดูแลตัวเองเมื่อป่วยอาหารเป็นพิษกันบ้างนะคะ โดยปกติแล้วผู้ที่ป่วยอาหารเป็นพิษมักจะดีขึ้นได้เองภายในเวลาประมาณ ยี่สิบ สี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง โดยไม่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาใดๆ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังฟื้นตัว ผู้ป่วยอาจจะลองทำตามวิธีดังต่อไปนี้เพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆให้ดีขึ้น ดื่มน้ำให้เพียงพอ เนื่องจากอาการอาเจียนและท้องเสียอาจจะส่งผลทำให้ร่างกายเกิดการขาดน้ำ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน ผู้ป่วยอาจจะใช้วิธีการซื้อผงเกลือแร่สำหรับผู้ที่มีอาการท้องเสีย อย่างผง โอ อาร์ เอส มาผสมดื่มกับน้ำเปล่าเพื่อชดเชยแร่ธาตุต่างๆที่สูญเสียไป ซึ่งก่อนจะเลือกซื้อควรที่จะตรวจดูผลิตภัณฑ์ให้ดี หรืออาจปรึกษาเภสัชกรก่อนเพื่อป้องกันการสับสนกับผงเกลือแร่สำหรับนักกีฬาที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้อาการท้องเสียรุนแรงขึ้นได้ เลือกรับประทานอาหารที่ผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อนมาแล้ว เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม น้ำซุป และควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสด หรืออาหารที่ไม่ได้ผ่านการปรุงให้สุก เช่น สลัด ยำ ส้มตำ หรือผลไม้ต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับอาหารค่ะ หลีกเลี่ยงการแปรงฟันอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่อาเจียน เพื่อป้องกันชั้นเคลือบฟันเกิดการสึกกร่อน เนื่องจากกรดจากกระเพาะที่ไหลออกมาพร้อมกับอาเจียน อาจจะส่งผลทำให้ชั้นเคลือบฟันเกิดความเสียหายได้ การแปรงฟันในช่วงนี้จะยิ่งส่งผลให้ชั้นเคลือบฟันเสียหายมากขึ้น หรือเกิดการสึกกร่อนตามมา งดรับประทานยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อและยาแก้ท้องเสีย เนื่องจากยาฆ่าเชื้อเป็นยาที่ควรใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น ส่วนยาแก้ท้องเสีย ผู้ป่วยควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานยาแก้ท้องเสียในช่วงนี้ เพื่อช่วยให้ร่างกายได้ขับของเสีย และเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในระบบย่อยอาหารออกไปตามกลไกธรรมชาติของร่างกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แม้โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยอาหารเป็นพิษจะมีอาการดีขึ้นได้เอง แต่ผู้ป่วยบางรายก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน เช่นผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ ผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป และผู้ที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ดังนั้นผู้ที่ป่วยอาหารเป็นพิษควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
อาการอาหารเป็นพิษนี่ถือเป็นอันตรายที่มากับอาหารนะคะ หลายครั้งจริงๆล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เรารู้สึกว่าโหอร่อยปากแต่ว่าสุดท้ายแล้วลำบากกาย ดังนั้นหลักๆในการเลือกกินอาหารนะคะ ควรที่จะต้องเลือกกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆยังร้อนๆอยู่ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยต่อสารพิษต่างๆด้วย เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรไปกับหลักสูตร Super แอล บี เอ สักครู่เดียวค่ะ
ลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super แอล บี เอ เพราะตลอดระยะเวลาของหลักสูตรจะมีการเชิญวิทยากร ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้านต่างๆ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ สามารถจะนำมาปรับใช้ประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจและการบริหารธุรกิจได้เป็นอย่างดีทีเดียว รายละเอียดที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรนำเสนอบ้าง ติดตามไปด้วยกันค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่หนึ่ง นำโดยดรสุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และประธานกรรมการหลักสูตรศึกษาดูงานณศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง นางทานทิพย์จงจักรพันธ์ผู้พิพากษาศาลฎีกา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางได้กล่าวต้อนรับ ซึ่งศาลทรัพย์สินทางปัญญาจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง และวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เปิดทำการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีเขตอำนาจพิจารณาและพิพากษาคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะมีลักษณะคดีพิเศษแตกต่างกันจากคดีทั่วไป
ผู้พิพากษาและผู้พิพากษาสมทบจึงต้องมีความรู้ความชำนาญในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านกฎหมายในระดับนานาชาติและเวทีโลกอย่างต่อเนื่องเพื่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความรู้และได้รับความเชื่อมั่นในระดับสากลนอกจากนี้ยังพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมการให้บริการประชาชนทำให้การพิพากษาคดีสะดวกรวดเร็วลดค่าใช้จ่ายเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพให้ความสำคัญกับการระงับข้อพิพาทด้วยการไกล่เกลี่ยทั้งก่อนฟ้องและหลังฟ้องเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชน จากนั้นเป็นการบรรยายในหัวข้อบทบาทหน้าที่ของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางการพิจารณาคดีและการบริหารจัดการคดีโดยการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาคดีของศาล โดยนายสักพันธ์จิตรองเลขานุการศาลทรัพย์สินทางปัญญาและดอกเตอร์วรวงศ์อัชราวงศ์ชัยผู้พิพากษาศาลทรัพย์สินทางปัญญากล่าวว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาอยู่ในระบบของสำนักงานศาลยุติธรรมซึ่งมีการคัดเลือกผู้พิพากษาที่แสดงความจำนงมาศาลทรัพย์สินทางปัญญาเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นจากนั้นจะมีการคัดเลือกความรู้ความสามารถแล้วให้แต่ละท่านคัดเลือกคดีที่เกี่ยวข้องมาสามคดีแล้วเรียกสัมภาษณ์ทุกท่านเป็นรายบุคคลนอกจากนี้ก็ยังมีผู้พิพากษาสมทบที่มีความรู้เฉพาะทางการพิจารณาคดีได้แก่เรื่องลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์รวมถึงการค้าระหว่างประเทศการขนส่งการว่าจ้างเป็นต้น ในการประกอบธุรกิจสิ่งที่ผู้ประกอบการคิดเป็นสิ่งแรกเมื่อเกิดผลิตภัณฑ์นั่นคือความสำเร็จจากยอดขายที่ตอบสนองความต้องการของตลาดเป็นอันดับแรกส่วนการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาจะเกิดขึ้นภายหลังเพราะมองว่าเป็นเรื่องทางกฎหมายที่ยุ่งยากจนเมื่อเกิดคู่แข่งที่มีทุนมากกว่าเข้ามาตีตลาดทำยอดขายส่งผลทำให้สินค้าของเรามียอดตกลงอย่างมากซึ่งภายหลังก็พบว่าไม่ได้มีการจดสิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์สุดท้ายก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เพราะไม่ได้คิดเรื่องการคุ้มครองก่อนนำสินค้าออกสู่ตลาดแล้วถูกคนมาละเมิดลอกเลียนแบบในภายหลังจึงเป็นกลยุทธ์ที่ผู้ประกอบการต้องคิดและให้ทนายความดำเนินการให้ ลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าสามตัวหลักนี้มีโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญาซึ่งในทางอาญาถ้าใครละเมิดก็สามารถแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วผู้ละเมิดอาจถูกติดคุกถูกริบทรัพย์สินส่วนทางแพ่งก็คือการชดใช้ค่าเสียหายการเยียวยาแต่ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นความรับผิดทางอาญาและรับผิดทางแพ่งหมายความว่าสามารถเลือกทางใดทางหนึ่งหรือทั้งสองทางก็ได้ซึ่งเป็นเสมือนกับดาบสองคมเพราะส่วนใหญ่เลือกคดีอาญาเหตุผลเพราะประหยัดต้นทุนและทำให้คนละเมิดกลัวแต่บางครั้งก็ไม่จริงเสมอไปเพราะเป็นคดีเศรษฐกิจบางประเทศไม่ได้กำหนดโทษทางอาญาด้วยซ้ำ ประเทศไทยกำหนดเป็นโทษอาญาแต่ไม่ได้เหมือนกับโทษอาญาแบบที่เราเข้าใจกันเพราะโทษของละเมิดทรัพย์สินทางปัญญามีโทษจำคุกน้อยกระบวนการสามารถบังคับให้ตัวผู้ละเมิดเข้ามาชดใช้ซึ่งผู้ละเมิดกลัวและอาจยอมมาชดใช้ได้ แต่ดาบสองคมก็คือถ้าใช้คดีอาญาผู้ฟ้องจะต้องมีภาระการพิสูจน์ให้ศาลเห็นโดยปราศจากข้อสงสัยนั่นก็หมายความว่าถ้าศาลสงสัยสักนิดเดียวศาลยกฟ้องจึงต้องมีการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องและไกล่เกลี่ยหลังฟ้องเพราะหากเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากศาลอาจไม่เข้าใจผู้ฟ้องอาจจะคุยกับคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งขอส่งคดีไปให้อนุญาโตตุลาการตัดสินแต่ก็ต้องตกลงกับคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งเมื่ออนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดส่งมาศาลพิพากษาตามคำชี้ขาดเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าอนุญาโตตุลาการในศาลจึงอยากให้มองศาลเป็นที่พิจารณาข้อพิพาทมากกว่าศาลเป็นที่ตัดสินคดีว่าใครแพ้ชนะเท่านั้น จากนั้นเป็นการบรรยายในหัวข้อบทบาทหน้าที่และภารกิจของผู้พิพากษาสมทบโดยนายพฤทธิพงศ์ศรีมาจันทร์ผู้พิพากษาสมทบในศาลทรัพย์สินทางปัญญาได้กล่าวถึงการทำหน้าที่ว่าต้องอยู่ภายใต้การประเมินจริยธรรมของตุลาการซึ่งมีอรรถคดีที่สุจริตยุติธรรมเป็นกลางไม่สามารถใช้นามบัตรแสดงตัวในการดำรงชีวิตต้องปฏิบัติตัวอย่างระมัดระวังเช่นเดียวกันกับผู้พิพากษาอาชีพเพราะผู้พิพากษาสมทบก็มีบทบาทพอสมควรในการทำคดีให้กับสังคม ขณะที่นายทัชพงศ์ธนิตโชคกอบกุลในฐานะผู้ประนีประนอมศาลทรัพย์สินทางปัญญาได้บรรยายเรื่องบทบาทหน้าที่และภารกิจของผู้ประนีประนอมประจำศาลว่าผู้ประนีประนอมต้องผ่านการคัดเลือกตั้งแต่ก่อนฟ้องและหลังฟ้องซึ่งก่อนฟ้องศาลจะออกหมายเรียกให้ทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยโดยมีผู้ประนอมโดยใช้ห้องที่ถูกจัดให้เกิดการพูดคุยในบรรยากาศที่หาทางออกด้วยกันซึ่งคู่ความทั้งสองฝ่ายสมัครใจและกระบวนการนั้นเป็นความลับนำไปสู่การหาทางออกร่วมกันผู้ประนอมต้องผ่านการคัดเลือกของศาลต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายและเป็นงานช่วยสังคมให้คนมีความทุกข์หาทางออกร่วมกันเมื่อหยิบยกพูดคุยบนโต๊ะเจรจาแล้วสามารถหาทางออกได้ง่ายมากเพราะเมื่อทุนทรัพย์สูงไม่ว่าใครจะแพ้ชนะคู่เจรจาจะพูดคุยกันได้ซึ่งบางครั้งก็เหมือนกับเส้นผมบังภูเขาแต่หาทางออกไม่ได้ สำหรับสถิติคดีที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาพิจารณาตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดจนถึงปัจจุบันเป็นคดีทรัพย์สินทางปัญญาในคดีอาญามากที่สุดคือเครื่องหมายการค้าเป็นกรณีที่บางครั้งไปยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วไม่รับจดเพราะเครื่องหมายไปซ้ำกับคนอื่นหรือไปละเมิดการค้าพวกสินค้าปลอมจะมีประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คดีตามด้วยคดีละเมิดลิขสิทธิ์และคดีสิทธิบัตรน้อยที่สุด สถิติคดีแพ่งจะมีสองกลุ่ม ทั้งกลุ่มทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งคดีแพ่งเยอะที่สุดคือเครื่องหมายการค้า จะเป็นความเสียหายจากการละเมิด คดีการค้าระหว่างประเทศก็มีค่อนข้างเยอะกว่า สองร้อย คดี ปัจจุบันยังมีการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์มาใช้พิจารณาคดีและสืบพยาน และยังผลักดันองค์กรให้เป็นองค์กรอัจฉริยะ ด้วยการนำนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ เช่น ระบบการยื่นส่ง รับคำคู่ความ หรือเอกสารทางคดีด้วยระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรองรับการฟ้องคดีผ่านระบบโดยไม่ต้องพิมพ์เอกสาร มีระบบ ซี ออส อำนวยความสะดวกให้กับทนายความ หรือคู่ความสามารถทำการสืบค้นข้อมูลคดีโดยไม่ต้องเดินทางมาศาล ระบบการส่งเอกสารและการประกาศนัดไต่สวน โดยวิธีการลงโฆษณาทางสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบห้องพิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์ต้นแบบ หรือ e-Court Room และระบบบันทึกคำพยานด้วยภาพและเสียงในห้องพิจารณาคดีที่สามารถบันทึกและจัดเก็บข้อมูลได้ ทั้งในรูปแบบภาพวิดีโอและเสียง รวมถึงไฟล์เอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการไกล่เกลี่ยออนไลน์ สามารถดำเนินการในชั้นก่อนฟ้องคดีต่อศาล และระหว่างพิจารณาคดีของศาลตามที่คู่พิพาทสะดวก สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่หนึ่ง มีดร.สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตร เพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจโดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลัก ในการให้ความรู้ช่วยส่งเสริมแก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ คุณผู้ชมคะสาระดีๆที่หลากหลายทั้งเรื่องการดูแลสุขภาพและการบริหารธุรกิจติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดโอกาสให้ผู้รักการออมมีทางเลือกในการลงทุนอย่างต่อเนื่องกับสลากออมทรัพย์ธอสชุดวิมานเมฆพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออมแล้วยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสูงถึง สามล้านบาทพร้อมรางวัลใหญ่รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลเพียงซื้อสลากออมทรัพย์ธอสราคาหน่วยละ หนึ่งล้านบาทจะได้รับผลตอบแทนหน้าสลากถึงร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด ต่อปีหรือเท่ากับ สามหมื่นสี่พัน บาทเมื่อฝากครบ สอง ปีพร้อมร่วมลุ้นรางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวมูลค่ารางวัลละ หนึ่งพัน บาทพิเศษได้รับยกเว้นภาษีเงินได้จากดอกเบี้ยและเงินรางวัลสลากออมทรัพย์สำหรับบุคคลธรรมดา สลากออมทรัพย์ธอสชุดวิมานเมฆพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกรางวัลครั้งแรกในวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจซื้อสลากออมทรัพย์สามารถซื้อได้ณสาขาของธนาคารทั่วประเทศและผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
กองทุนการออมแห่งชาติจัดกิจกรรมงานวันออมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากดอกเตอร์เผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธี พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อ วินัยการออมเสาหลักสู่ความยั่งยืนในสังคมไทย ว่าไทยเผชิญภาวะแก่ก่อนรวย พร้อมแนะนำคนไทยใส่ใจกับการออม โดยกระทรวงการคลังได้พัฒนานวัตกรรมการออมให้กับคนไทย เพื่อจูงใจและกระตุ้นให้เกิดการออมในรูปแบบต่างๆ และกำลังดำเนินนโยบายสลากออมทรัพย์เพื่อการเกษียณที่ดำเนินการผ่านกองทุนการออมแห่งชาติ เป็นผลิตภัณฑ์การออมรูปแบบใหม่ที่สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการออมเงินด้วยตนเอง ผ่านการสร้างแรงจูงใจในรูปแบบของเงินรางวัล ซึ่งจะช่วยให้คนไทยเก็บออมให้มีเงินใช้หลังเกษียณ นอกจากนี้ยังได้มอบรางวัลส่งเสริมการออมยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาผู้บริโภคจัดเวทีสภาผู้บริโภคเพื่อเมืองที่เป็นธรรม กรณีการวางและจัดทำผังเมืองรวมกรุงเทพมหานคร ฉบับปรับปรุงครั้งที่สี่ กับการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน หลังพบกรุงเทพมหานครจัดรับฟังความเห็นเป็นเพียงพิธีกรรม ไร้การมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง และอย่างละเมิดสิทธิผู้ได้รับผลกระทบเตรียมรวบรวมรายชื่อคัดค้านเพื่อยื่นต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนให้ตรวจสอบการละเมิดสิทธิในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ ซี อี เอ จัดพิธีมอบรางวัลความเป็นเลิศทางความคิดสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดเป็นปีที่สอง เพื่อยกย่องและเชิดชูผลงานนักสร้างสรรค์ไทย มีผลงานที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้สังคม สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจของประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐจันทรรงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานมอบรางวัลให้กับนักสร้างสรรค์จำนวน สิบห้า รางวัล สิบแปด ผลงาน